ก็สวัสดีพี่น้องตอน เช้าๆจักหน่อยเนาะครับผมแต่กระแดดออกพี่น้อง มื้อนี้ก็คงจะบ่ตกเนาะครับผมพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ลุงทองก็บ่ได้ถ่าย คลิปตอนตีข้าวให้เบิ่งเนาะ ลุงทองก็ได้ไปเจ็ดปุ๋ยพี่น้องเมื่อวาน เนาะครับผม ได้เจ็ดปุ๋ยข้าวเหนียว เนาะครับก็เหลืออยู่งานหนึ่งพี่น้องนี่ ลุงทองว่าสิมาเกี่ยว นะครับผมว่าสิมาเกี่ยวมื้อนี้อีกเบิ่งว่าฝน เพิ่นสิตกมาอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ลุงทองก็ให้แม่บ้าน เพิ่นตากอยู่บ้านเนาะครับผม ลุงทองก็มาเกี่ยวคนเดียว ครับผม จังไดก็อยากก็ขออย่าให้ตกเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวงานเดียวนี่ก็ ให้เกี่ยวง่ายๆตากแห้งตีง่ายๆเนาะพี่น้องโอ้ย ตียากเมื่อวานพี่น้อง <laughs> เนาะครับผมทำทากลุ่มมาได้เมื่อวานนี่ก็ได้ เนาะลุงทองกับเปล่าจนว่าเมื่อยหมด ครับผม กับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เขาลุงทองกะ อยู่บ่ได้แล้วเนาะครับผมนี่เขาสูงโพดกะล่มเนาะพี่น้องเนาะ ลุงทองเถือแรกคิดว่าน่าจะบ่ล่มเพราะมีน้ำ มาฝนตกใส่มีลมพัดกะหนึ่งเลยครับผมนี่น้อยหนึงครับผมมันนี่ กับบ่มีกับบ่หลายเนาะครับกับบ่มีปัญหา เนาะครับผมน้อยเดียว ครับกะประมาณนี้แหละครับพี่น้องเก็บภาพไอ้มาฝากพี่น้องหลังฝนตกเนาะก็รอลุ้นกันอีกว่าเพิ่นสิมาอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็แดดร้อน สุดๆเลยครับผมอ่ะ กะส่ำนี้แหละครับผมฝากไว้นำ จักคนเนาะครับผมลุงทองเกษตรอินทรีย์ ขอให้ทุกคนร่ำรวย มีความสุข สวัสดีครับ